ยิงโฆษณาไปเยอะนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คิด ลูกค้าไม่เพิ่มยอดขายไม่กระเตื้องเลย ทั้งๆที่จ่ายค่าโฆษณาไปไม่น้อยนะคะ ในความเป็นจริงนะคะ การขายออนไลน์ในปัจจุบันการยิงโฆษณาอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอค่ะ ถ้าแบรนด์ของเราไม่แข็งแรงพอนะคะ ลูกค้าก็จะลังเลที่จะซื้อสินค้ากับเราค่ะ แล้วก็ยังมีแบรนด์อื่นที่ขายสินค้าใกล้เคียงกับเรานะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีช่องทางอื่น ๆ ที่ลูกค้าสามารถซื้อได้ เขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องซื้อสินค้ากับเราเลย การมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะคะ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำเราได้ แม้จะเลื่อนผ่านโฆษณาไม่กี่วินาทีค่ะ นอกจากนั้นการสร้างแบรนด์นะคะ ยังช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นนะคะทำให้ลูกค้าเชื่อใจ และตัดสินใจซื้อสินค้าเราได้ง่ายค่ะ แบรนด์ในที่นี้นะคะเราจะหมายถึง 3 ส่วนด้วยกันนะคะ อย่างเช่นตัวเจ้าของแบรนด์หรือคนขายนะคะ เขาจะเรียกว่า personal branding ค่ะ ในส่วนของบริการหรือสินค้านะคะ เราจะเรียกว่า product branding นะคะ และในส่วนสุดท้ายนะคะก็คือตัวบริษัทร้านค้านะคะ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ เขาจะเรียกว่า corporate branding ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณยังลงโฆษณาอยู่แต่ว่ายอดขายไม่เพิ่มนะคะ จินก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองทบทวนดูนะคะ ว่าเราเนี่ยมีแบรนด์ที่ชัดเจนแล้วหรือยังค่ะ ถ้าใครไม่รู้จะเริ่มตรงไหนนะคะ จินก็ขอแนะนำให้เริ่มต้นจากการสร้าง brand book ค่ะทำให้แบรนด์ของคุณแข็งแรงนะคะ แล้วก็โฆษณาออกไปเนี่ยคนจะได้จดจำเราได้เชื่อถือเรานะคะ แล้วก็โฆษณาที่ลงทุนไปเนี่ยคุ้มค่ามากขึ้นค่ะ ถ้าใครนะคะอยากรู้วิธีการสร้างแบรนด์ แล้วก็วิธีการออกแบบ brand book นะคะ ให้แบรนด์ของเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ลองพิมพ์คำว่าอยากรู้นะคะ แล้วจินจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ